ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับพี่ๆเดี๋ยวจัดให้เต็มระบบครับผมนะ Wildtrak แปลงเป็น Raptor คันนี้ครับพี่ๆตัวกระจังหน้าเนาะก็ยกเซตของตัว Raptor มาใส่เลย เสริมหล่อด้วยล้อแม็กจากค่าย Oasis รัดกับยาง Toyota เนาะใช้ยางใหญ่ๆเลยครับ สามศูนย์ห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ นะกาบฝาท้ายนะเป็นสีดำด้านแบบนี้สวยงาม clean ๆหล่อๆเสริมตัวฝาท้ายกันด้วยตัว Roller Lid นะครับชอบไหมครับพี่ๆสำหรับ Wildtrak สวัสดีครับปั่นฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับพามาดู Wildtrak แปลงเป็น Raptor คันนี้ครับพี่ๆเนาะคันนี้เนาะหล่อมากนะครับดูแบบ clean ๆนะพี่ๆเดี๋ยวพามาดูว่าใส่อะไรเข้าไปบ้างถึงได้หล่อขนาดนี้นะครับด้านหน้าเลยเริ่มต้นนะครับตัวกระจังหน้าเนาะก็ยกเซตของตัว Raptor มาใส่เลยนะครับนะก็จะเป็นตัวอักษรใหญ่ๆแบบนี้เป็นสีดำด้านเสริมด้วยไฟ mini light นะครับคันนี้ใส่เป็นตัวสีส้มนะตัวนี้สามารถเลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะพี่ๆเนี่ยเดี๋ยวจัดให้นะครับเนาะด้านล่างนะครับผมนะก็ยกเซตของตัว Raptor มาใส่เหมือนกันตัวนี้เป็นตัว Wildtrak ก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับนะแน่นอนครับไม่ต้องกังวลนะ ตัวเซ็นเซอร์ทุกจุดนะครับที่มีมาจากโรงงานนะยังทำงานได้เหมือนเดิมปกตินะครับตัวนี้เราซีเรียสมากๆนะมีการตรวจเช็คให้ก่อนแน่นอนครับพี่ๆนะตัวไฟหน้านะก็จะเป็นไฟ C clamp เป็นแบบตัว C แบบนี้อยู่แล้วนะครับสวยงามนะมีครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันต่อนะครับเนาะ ในส่วนของคิ้วซุ้มล้อเขาก็ยกของ Raptor มาใส่เหมือนกันนะครับนะก็จะสวยงามลงบล็อกกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับพี่ๆล้อแม็กเดิมของคันนี้มันจะเป็นไซส์สิบแปดนิ้วครับพี่ๆเนาะแต่คันนี้เสริมหล่อด้วยล้อแม็กจากค่าย Oasis นะครับเป็นสีดำแบบนี้เนาะไซส์ยี่สิบนิ้วรัดกับยาง Toyota เนาะ Open Country เป็นยาง อาร์ ที นะครับตัวนี้ ไซส์ยางใหญ่ๆเลยครับ สามศูนย์ห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ นะ อาร์ ที ก็จะเป็นยางไฮบริดอยู่แล้วพี่ๆนะขับได้ดีทั้งสภาพถนนปกติแล้วก็ออฟโรดก็ได้นะครับนะด้านข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับนะฟิล์มคิ้วกันศาสตร์เนาะ ตัวราวหลังคานะครับทำเป็นสีดำเพิ่มเติมมาให้นะพี่ๆนะ ในส่วนของเบ้ามือจับเนาะหรือว่าจะเป็นตัว roll bar ด้านหลังเนาะก็ทำสีดำมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับนะมาดูด้านหลังกันสักหน่อยนะครับแล้วมีการติดตัวครอบไฟท้ายมาให้เรียบร้อยครับเนาะกาบฝาท้ายนะเป็นสีดำด้านแบบนี้สวยงาม clean ๆหล่อๆนะครับเนาะมีการเว้นช่วง โลโก้ไว้นะครับสำหรับตัวกล้อง ถอยหลังนะพี่ๆนะ เสริมตัวฝาท้ายกันด้วยตัว roller lid นะครับนะเป็นตัวไฟฟ้านะครับงานจาก Hamer นั่นเองนะมีรับประกันจาก Hamer ให้เรียบร้อยนะครับควบคุมผ่านตัวรีโมทนะพี่ๆอ่าประมาณนี้เลยสำหรับคันนี้นะชอบไหมครับพี่ๆสำหรับ Wildtrak นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ยังไม่ได้รวมแต่งนะครับพี่ๆนะอยากถ้าอยากได้แบบคันนี้นะ ทักมาคุยรายละเอียดกับปั่นได้เลยครับที่เพจฟอร์ดแต่งเต็มระบบปั่นจัดให้นะฮะหรือจะสายตรงมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง แปด เก้า ห้า สาม นะครับผมนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านครับไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมปั่นไปส่งให้ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับพี่ๆเดี๋ยวจัดให้เต็มระบบครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ